ครับ ดูครับดูครับ เพื่อนผมครับ มันชื่อปื้มครับ มาแล้วครับ มันจะโชว์ครับ มันโชว์ครับ มันจะ เอ้ยปื้มมึงมา burn ยางหน่อยดิ นี่ครับ เพื่อนผมอ่ะมันจะไปอย่างเดียวครับ ไม่เหมือนคนอื่นครับ เพื่อนผมนะมันไม่มันเป็นคนเจ้าเล่ห์หรือเปล่าไม่รู้อ่ะมันเป็นคน เวลาเจออะไรก็จะเล่นตลอดอ่ะ ดูครับเพื่อนผมครับ มันจะชอบพาผมเล่น เป็นหาอะไรมาแล้วครับ มาแล้วครับ ถอยกันครับโอ้แรงครับแรง แรงครับแรงเออดีครับแรง แรงไปแล้ว เดี๋ยวนี้คือรอยจากรถหกล้อนะครับ ที่มาติดตรงนี้นะครับ แต่นี่จักรยานครับ ยังไม่ติดเลยนะไอ้ปื้มมันเคยติดเลยนะทุกคน นี่มาแล้วครับมาแล้วครับลีกลีกลีก
ถ่ายข้างหน้าเขาดี
ไอ้เหี้ย กูติดจริง นี่ครับมันจมไปเลยครับโอ้ยยกไม่ขึ้นแม่มึงเอ้ย ไปเลยครับ มาดูครับนี่ ยังไงครับ ยังไงครับ คุณจะว่าไงครับ
ข้างหลังรถ
โอเคครับ ไปเลยครับ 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 เฮ้ยถอยมาถอยมาไว้ถอยมา ถอยมาถอยมา โอ้ย โอ้โหมาแล้วครับ ของแท้ครับ ของแท้ครับ โอ้ย แล้วครับมาครับ โอ้โห คันมาเริ่มเลยครับ โอ้โห ดีแล้วนะครับ ที่ผมไม่โดนเขาเหยียบอะครับ ถ้าโดนเหยียบนี่มีหวังขี้ครับ ไปแล้วครับคุณเสียเปื้ม ไม่ขี้คอสามชา
ถ่ายล้อหลังถ่าย
มาถอยล้อหลังถอยแล้วถ่ายล้อหลังใช่ไหม
มา
ดูครับดูครับ ดูครับดูครับไปแล้วไปแล้วโอ้ย คุณเสียเปื้มครับ รู้สึกไงครับ รู้สึกไง
ถ่ายล้อหลังไว้ติดๆเลย
เออถ่ายติด
ถ่ายล้อหลังชัดๆเลย
อุ้ย เออคุณเสียเปื้มมึงจะไปไหน ว้า สภาพขาผม เปียกชุ่ม ไปเฮ้ยอย่าชนคนถ่ายอย่าคน
รถ
ไปไปครับคลิปนี้ก็ขอพอก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นรถติดลม คุณนาวติดครับติด โอ้รถผมอยู่นู่นน่ะใครเห็นบ้างนะ รถผมน่ะ เห็นมันนะครับ นั่นนะครับ
แค่นี้พอละ
โอเคนี้นะครับผมจะพาเพื่อนผมมันไปติดลมนะครับคราวนี้ไปลุยน้ำนะครับครั้งสุดท้ายอย่าเพิ่งปิดคลิป ไอ้เปื้มมึง burn ยางนี่ burn ยาง burn ยางในกลางสายน้ำอ่ะน้ำกระจายมาครับเราต้องหลบนะครับ burn ยางนะครับ โอ้ใครเห็นบ้างครับ โอ้เป็นไงบ้างหลังคุณเป็นไงบ้างครับ มาครับ ดิฟโชว์ครับดิฟโชว์ วันนี้ไม่ต้องทำงานแล้วครับดิฟโชว์อย่างเดียว นะมาแล้วครับ ไป burn ยางตรงนั้นดิ ไป ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ คุณเสียปื้มผมไม่อยากขายใกล้ๆล้อคุณ รู้ไหม
ให้มายืนตรงนี้ดิเนี่ยยืนตรงเนี้ย มายืนตรงนั้นก็ได้เนี่ยมายืนตรงเนี้ย
ไอเสียปื้ม ดีครับนี่
เพกยืนตรงนี้เนี่ยตรงน้ำเนี่ย
อ๋อครับ แล้วคุณจะให้ผมทำอะไรอีกล่ะ
ตรงนั้นเนี่ยยืนตรงนั้นเนี่ย
สภาพเท้าผม
มายืนตรงนี้
ตรงนี้ใช่ไหม
ยืน เยอะ
ไปโอ้น้ำดำหมดเลยนะครับนี่ น้ำมันดำนะครับ น้ำขี้ไก่นี่มึงกล้าเหยียบได้ยังไงวะ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้โห ไอ้ปื้มมึงไม่คิดจะ burn ยางบ้างเหรอ burn ยางตรงน้ำเยอะๆดิตรงเนี้ยประมาณตรงเนี้ยเนี่ย เห็นตรงเนี้ยเนี่ย burn ตรงเนี้ยมัน burn ไปแล้วครับมาแล้วครับ โอ้ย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 โอเคครับจบแค่นี้นะครับ คลิปต่อไปเป็นการติดลมนะครับ
ลง YouTube
เออ